ฮอดป่าหญ้าแล้ว ลงมือตัดหญ้า เป็นหญ้าขนข้างล่าง เอิ้นหญ้าหยังเกาะ ฮะ เอิ้นหญ้าหยังเกาะ เอิ้นหญ้าหยังเกาะ
หญ้าขน หญ้าไอ้นั่นนะ หญ้าไอ้พันธุ์ไอ้ของไอ้หลงซุปเปอร์ หญ้าหลง
เอิ้นหญ้าหลง เดี๋ยวสิเบิ่งต้นมัน หลงซุปเปอร์ว่าซั่น นี่ต้นมัน แต่ถ้ามันหนาๆ มันก็ตัดได้ไว นี่มันปลูกมันบ่ค่อยเกิด เกิดห่างๆ แต่ว่ามันก็เริ่มติดกันแล้ว
อีกบ่ได้ที่ไขควงของมันบ่ บ่ได้เลยวะ
หม่องนี้หนา หนาแบบนี้ตัดแป๊บเดียว
ตายเลยวะนี่
หลายอยู่นะ
เอาไว้เลย
ก็ประมาณไร่หนึ่งแล้วอะ ไร่กว่า แต่ว่าเกิดบ่เบิด เกิดน้อยเดียว
สายหลุด สายหลุด บ่ได้เลยวะ
ถ้าคนตัดก่อน คนตัดขัดข้อง สายหลุด สายสะพายหลุด
ใส่บ่ได้เลยเห็นบ่ หลุดตรงนี้มันต้องไปหาไขควงเอา
มัดเอาก่อน
นี่ใส่ได้บ่
ปลูกหญ้าเนเปียไว้ก็บ่ได้สับให้งัว อยู่เถียงนาน้อย เจ้าของบ่เคยมานั่งดอก มีแต่เก็บของ เก็บท่อน้ำ สายยาง สายยางไว้จะจูดใส่อ้อย มาเบิ่งบ่อเลี้ยงปลา บ่อเลี้ยงปลาก็บ่ได้เลี้ยงหลายดอก นกกาน้ำมาลักกินหมดแต่น้อย บ่ได้อนุบาลก่อน ขึ้นบ๊อบแบ๊บบ๊อบแบ๊บห่างๆ ผักบุ้งก็ลงหลายแล้ว มีแต่อ้อยอ้อมฝั่งสระกับหญ้าเนเปีย แต่บ่ได้เอามีดมา บ่ได้สับให้งัวเลย ไปหากวาดหญ้าให้พ่อใหญ่ก่อน ได้เวลาทำงานแล้ว